บาเอ้ย โอ้ทำไมขู่พี่เขาล่ะลูก
เอ๊ะ ง่วงค่ะหนู
หนูง่วง โอ้นี่มันสายแล้วหนูยังง่วงอีกเหรอ
โอ้โอ้ นี่มัน
อะ
10 โมงแล้วนะ
10 โมงแล้วนะพี่เขาว่า10 โมงแล้วเนี่ย
ไอ้อ้วน
พี่เอิงเอยกับพี่อิงเนี่ย
มาเล่นทุกคน
จะบา
เฮ้ยเอ้ยหนูอย่าละ
บาบา บาเอ้ย แหม หนูอยากกินขนมเหรอ
หนูจะเป็นลอดช่องแล้ว
หนูจะเป็นลอดช่องแล้วชบา
กลายเป็นลอดช่องเรียบร้อยเบาๆอย่ากัดน้อง
ชบาเอ้ย
โอ้ยบาอย่ามาแย่ง
ชบาตื่นสายเนี่ยใช่ไหม
พี่บาวก็มาเล่นด้วย
ชบา
เมื่อเช้าก็จะง้ำหน้าพี่เขาอ่ะ
ใช่ไหม
ตายแล้วเป็นลอดช่องเรียบร้อย
ชบาตื่นสายเนี่ยใช่ไหม
ชบาเป็นลอดช่องชบาเป็นลอดช่อง
อ้าวยิ้มยิ้มหน่อยลูกยิ้มหวานยิ้มโอ้ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย
เย้ เสียงดีด้วยงางงงงเมื่อวาน
มายิ้มหวานหน่อยสิยิ้มหวานหน่อย
อยาก